สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะสิเนาะ คือ เอฟ ซี ครับ อ๋อ เป็นรูปนี้ครับที่จะเอาไปให้คุณลุงนะสิ ที่ป้าจะเอาไปให้ลุงนะครับนะ ก็คงจะเป็นรูปนี้ที่ป้าแกโพสต์ในบ้านฟ้าสิครับนะ ที่บ้านฟ้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ที่จะเอารูปไปให้ลุงก็ถือว่ามันเป็นกำลังใจสิครับ เอาไปให้เถอะครับ มันเป็นกำลังใจที่ที่ลุงแกก็อยากจะได้ครับนะ มันเป็นกำลังใจที่ลุงแกอยากจะได้ภาพภาพเพื่อเก็บไว้เป็นคนเราอยู่ข้างในครับ เวลามันห่อเหี่ยวหรือว่าเวลามันท้อหรือว่ามันเวลามีอะไรเงี้ย มันเห็นหน้าลูกมันก็มีกำลังใจนะนะครับ มันมันทำให้เรามีฮึดสู้ มีแรงฮึดสู้ว่า เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้อะไรอีกมากมาย นี่ครับก็เป็นนี่สิครับก็เป็นภาพนี้ครับนี่ที่ป้าแกโพสต์อยู่ป้าแกโพสต์อยู่บ้านฟ้าสิครับนะชุดลูกเสือป้าโพสต์ว่าชุดลูกเสือปีสุดท้ายอ้ายสิย้ายไปใส่ชุดรอดอแล้วเด้อมสามเทอมสองจะผ่านไปมปลายจะสอบได้ห้องไหนลุ้นไปกับอ้ายนะเด้อครับสู้ไปนำกันเด้อครับนี่ครับ เอฟ ซี นะป้าแกก็โพสต์เมื่ออ่าสองชั่วโมงที่แล้วครับสองชั่วโมงที่แล้ว เอฟ ซี ครับนะอืมนี่มีโพสต์หวานๆด้วยเป็นไงครับ นี่โพสต์หวานด้วยไงแล้วพยานเนี่ยอกนี่ครับมีการโพสต์ใส่เพลงนะผมไม่สามารถเปิดได้สิเพราะบ้านบ้านฟ้าเขาสามารถเปิดเพลงได้นี่ไอ้นี่นี่ไงพี่สิครับภาพหวานๆเป็นไงป้าอิจฉาดิป้าบานป้าบานอิจฉาดิหาป้าบานอิจฉาดิคืออิจฉาเขาทุกเรื่องนะครับนะนะครับไม่ต้องบอกรักทุกวันความจริงใจที่มีให้กันมันมากเกินพอไว้ใจเชื่อใจเชื่อมั่นเชื่อสิ่งที่ตาเห็นไม่จำเป็นต้องฟังคำใครเราจะฝ่าฟันทุกปัญหาที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอย่างมีสติมีกันและกันเป็นไงครับอืมพักก่อนค่อยลุยต่อแม่ต้องมีส่วนร่วมทุกเรื่องของลูกแค่กางเต็นท์นะครับสิครับก็ก็ก็ดีใจนะครับดีใจที่ป้าแกพรุ่งนี้ป้าแกก็ไปเยี่ยมลุงนี่สิครับแกก็คงจะไปเยี่ยมลุงแหละครับแกคงจะไปเยี่ยมลุงนี่สิก็คงจะไปให้กำลังใจกันนะนี่ครับคือกำลังใจที่ดีนะครับนะถึงว่าวันวาเลนไทน์มันอาจจะไม่ตรงวันที่สิบสี่ไม่ตรงวันจันทร์แต่อย่างน้อยนะครับนะวันที่สิบหกก็คงจะเป็นวันดีนะสี่ผมก็คงจะเป็นวันดีนะครับก็ก็ผมมองว่ามันก็นะครับดีนะรูปผมก็แนะนำนะครับให้เอาไปให้แกแหละไม่รู้ว่าแกเป็นไงบ้างเนาะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพ่อพระเอกแกจะเป็นยังไงบ้างนะครับไม่รู้ว่าพ่อพระเอกแกจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะเรื่องเอ่อ อยู่ข้างในนะแต่คงคงคงจะปรับตัวแล้วครับคงน่าจะปรับตัวแล้วเราก็ส่งใจให้สิครับเราก็ส่งใจไปให้แกนะครับนะ ส่งใจไปให้แกนะครับนะ แหมโพสต์หวานฉ่ำเลยนะครับนะโพสต์หวานฉ่ำ ป้าบานคงอิจฉามั้ง ป้าบานอย่าไปอิจฉาป้ากับลุงหรอกนะ เพราะคนอย่างป้าผัวไม่รักคนอย่างป้าบานนะผัวไม่รักเข้าใจปะ เออคนอย่างป้าบานอ่ะผัวไม่รัก เออ นะครับคนอย่างป้าบานนะผัวไม่รักมันไม่เหมือนกัน ใช่ปะอืม มันไม่เหมือนกัน อืม นะครับ เดี๋ยวเอาเอาไป นะครับสิครับ นะสิครับนะเพราะฉะนั้นก็ นี่นะครับสิครับก็อยากจะบอก เอฟ ซี ว่า ความรักนะครับมันพิสูจน์ คำพูดมันไม่พิสูจน์อะไรได้หรอกครับการกระทำที่ป้าทำให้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 ลุงเนี่ย มันพิสูจน์มากกว่า คำอื่นนี่นะจริงๆ คือคือ คำพูดอ่ะ มันไม่ มันไม่พิสูจน์อะไรได้หรอกครับ นะ มันไม่เหมือนการกระทำ ทุกวันนี้ที่ป้าทำให้เห็นคืออะไรอ่ะ แกก็ทำให้เห็นใช่ป่ะว่า เออ นะครับแกก็ทำให้เห็นแล้วใช่ป่ะว่าเออ แกรักรักแค่ไหน เดินทางสองร้อยกิโล เดินทางสองร้อยกิโล ฟังให้ง่ายๆ กว่าจะมาถึง ไปกลับทุกวันทุกวัน ใช่ป่ะเออมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเข้าใจป่ะ เดินทางทุกวันจันทร์ ทำนู่นทำนี่ให้เป็นตัวแทนให้ ทั้งลูก ทั้งน้ำมนต์ทั้งโอม ทั้งป้าก็พิสูจน์รักให้แล้ว นะครับก็พิสูจน์รักให้แล้ว ก็ก็ทำตัวทำทุกอย่างแทนให้แล้ว แม้กระทั่งไปห่มพระธาตุพนมก็ทำทำแทนให้ก็คงจะทำให้ ลุงแกมีกำลังใจมากขึ้นเยอะผมเชื่อนะครับนะคงทำให้แกมี กำลังใจมากขึ้นเยอะแล้วก็ แล้วก็ ทำให้แกมีความสุขขึ้นแล้วยิ่งรู้นะยิ่งเอารูปไปให้คือรูปเนี่ยมันก็ใหญ่โพด ทำรูปเล็กๆแค่นี้ดิ มันใหญ่ไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ในตู้เก็บของได้เอาไว้ตู้ตู้ตู้ใส่สัมภาระได้มันจะเป็นตู้ล็อกล็อกเก็ต ล็อกเกอร์ล็อกเรียกอะไรเรียกอะไรอย่างผมไม่รู้เป็นตู้ที่ใส่ของอะนะครับใส่อันใหญ่เวลาเปิดตู้มาก็จะเห็นหน้าลูกนะครับก็จะเห็นหน้าลูก นะครับมันก็จะมีกำลังใจตื่นมาอาบน้ำนะครับเห็นหน้าลูกก็ยิ้มมีความสุขได้ นะครับเสียอย่างผมเนี่ยเหนื่อยผมโทรหาลูกโทรหาเมียมันก็หายเหนื่อย นะครับผมโทรหาลูกโทรหาเมียก็หายเหนื่อยทุกคน นะ อืม ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วเราเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับนะในยามที่เราท้อในยามที่เรามีปัญหานะครับนะ ก็ลูกเนี่ยครับลูกกับเมียนี่คือกำลังใจที่สำคัญ นะครับลูกกับเมียนี่คือกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ในการดำรงใช้ชีวิตในยามที่มีปัญหายามท้อวันนี้ผมเชื่อว่าลุงอ่ะแกคงจะนะผมเชื่อว่าลุงแกคงจะมีความสุขอ่ะ อืม นะครับผมเชื่อว่าแกคงจะ อ่า เอฟ ซี ครับเราก็ส่งก็ส่งใจไปให้ ไปให้คุณลุงแล้วกันสิครับนะพรุ่งนี้ก็ฝากป้าไปกันผมก็ขอเป็นตัวแทนฝาก ฝากไปเยี่ยมลุงด้วยครับนะก็ ใครจะมองยังไง ใครจะว่าไง ผมไม่สนใจนะครับนะ เอฟ ซี ผมไม่สนใจ คือเราเราเราคิดว่าแก นะใครจะมองไงว่าไอ้ขาหมูเลีย ผมไม่ได้แคร์ครับผมไม่สนใจหรอกแค่ผมไม่ทรยศ ผมไม่ทรยศใจตัวเองก็พอก็ฝากป้าครับ ฝากป้าไป ไปเยี่ยมลุงไปเยี่ยม นะเยี่ยมลุงด้วยนะ นะครับอืมโอเคนะครับพี่ครับคลิปนี้คงจะประมาณนี้ทุกท่านครับก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะก็ส่งใจไปได้ครับพี่ครับส่งใจไป นะครับส่งใจไปให้ ให้ลุงให้ป้าเนาะ อืม ไป